สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu DMAX 2.5 SLX ปี 2006 ค่ะ รถสวยสภาพพร้อมลุยเลย หน้าหลังได้บางเดิมไม่เคยอุบัติเหตุหนักเฉี่ยวชนหนัก น็อตแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับค่ะ สีสวยเงางามรอบคันใช้ได้เลย รถติดฟิล์มกรองแสงเข้มๆมาให้แล้ว ไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมใช้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมติดไฟเลี้ยว LED สวยๆเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีใช้ได้ถึงสิงหาคม 2566 นี้ค่ะ รถเช็คระยะตรงนะคะ ไมล์แท้ขับไปแล้วกว่า 250,000 กิโลนิดๆ ระบบเกียร์ธรรมดาเข้าง่ายไม่หลุดไม่หอนค่ะ สมบูรณ์เลย เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีพร้อมประหยัดน้ำมัน ห้องเครื่องสวยๆเลยค่ะ อัตราเร่งดีครบ ขับดีไม่มีอืด ระบบของเหลวไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ไอไม่ดัน ขับทางไกลได้สบาย คันหน้าเดิมสวยแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์ น็อตซุ้มซอกต่างๆ สภาพดีไม่มีขยับค่ะ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังค่ะคันนี้ ประตูรถสวยเดิมเม็ดอาร์คสวยๆเลย ช่วงล่างดีเชสซีสวยครบ ทั้งเส้นแห้งๆเลยนะคะ เวลาขับไม่มีเสียงดัง คานเดิมสวยไม่มีตัดต่อ ล้อแม็กสุดหล่อยางดีปีใหม่ๆ ดอกยางสวยทั้ง4เส้นใช้ได้อีกนานค่ะ กระบะไลเนอร์ลอนกระบะสวยไม่ผุ ท้ายได้เดิมบางเลย น็อตฝาท้ายไม่มีขยับพร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยมาก แอร์หนาวๆกันเลย เบาะหนังสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีฉีกขาดหนานุ่มนั่งสบายทั้งหน้าหลังเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่มีแตกหักหรือชำรุด รถมีเบรก ABS ระบบเครื่องเล่นวิทยุ CD AUX MP3 พร้อมใช้ค่ะ พวงมาลัย Power ปรับแต่งเป็นแบบ 3 ก้าน กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด มาส่งต่อกันในราคาขายสดนะคะ ในราคาเพียง 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดดูรถและพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ที่เบอร์ 081-581-8666 หรือจะติดต่อทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ รถอยู่ที่บ้านที่แฟลตห้วยขวางกรุงเทพมหานครค่ะ ต่างจังหวัดก็สามารถจัดส่งให้ได้นะคะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถไปดูรถและไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ